โอ้ยหนักขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย นี่ทุกคนวันเนี้ยนะเราเนี่ยไปได้นี่เลยได้แพลอยน้ำมาใหม่นี่ดูสิใหญ่กว่าเดิมอีกครับเพื่อนๆโอ้แล้ววันนี้นะอากาศนะทุกคนร้อนมากเลยเนี่ยก็เลยมาเล่นน้ำซะเลยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราอะเอาแพลงไปในน้ำก่อนดีกว่า แป๊บนึงนะทุกคนมันหนักมากเลยนะโอ้ยนี่เอาลงน้ำไปเลยโห นี่ทุกคนแพลงน้ำเรียบร้อยแล้วนะวันนี้นะเราเนี่ยจะมาเอาตัวรอดบนแพนั่นเองทุกคนเออว่าแต่จะเอาตัวรอดเรายังไม่มีขนมน้ำอะไรกินเลยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราอะเข้าบ้านไปเอากันดีกว่า นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเรานะจะกินเยลลี่คนเดียวเนี่ยให้หมดนี่ไปเลยแล้วแพนี้นะก็จะเป็นของเราแล้วก็จะเอาตัวรอดแบบคนเดียวแบบสบายๆโอ้ยนะทุกคนโอ้โหนี่น้ำก็เย็นด้วยเนี่ยกินเยลลี่ดีกว่า เออ โอ้มันเปิดยากขนาดนี้ทุกคน กินอันนี้เลยค่ะกินเป็นไฟเป็นไฟ อืม นี่ฉีกเลยดีกว่านี่โหเป็นไฟเยลลี่น่ากินมากเลยทุกคนกินแล้ว อือหือ เฮ้ย อร่อยอ่ะ อืม
เสียงอะไรเนี่ยเสียงดังเจ้าเจ้า เฮ้ย โฟกัสเล่นน้ำนี่ ไหนบอกว่าเล่นน้ำจะชวนไงแล้วออกมาเล่นคนเดียวอย่างนี้ไม่ชวนได้ถ้าเกิดอย่างนี้นะ ต้องแกล้งซะหน่อยแล้ว เนี่ยนะบอกจะชวนไม่ชวนแกล้งน้องดีกว่าว่าแต่เราเนี่ยจะแกล้งยังไงดีทุกคน อืม อ๋อ รู้แล้วรู้ไหมทุกคนโฟกัสกลัวอะไรโฟกัสอะกลัวทาลาเลโอ ทาลาล่าเดี๋ยวเรานะจะแกล้งเป็น tralalero tralala แล้วก็เล่นน้ำกับน้องแล้วเราก็จะหลอกน้องว่าเราเป็น tralalero tralala แล้วโฟกัสก็จะกลัว tralalero tralala เพราะเราเป็น tralalero tralala ไงล่ะ tralalero tralala ฟิล์มไม่ได้เบียวแค่เป็นหนึ่งเดียวกับ tralalero tralala นี่ไงทุกคนเหมือนไหมนี่มือมีรองเท้านะ สงสัยต้องไปซักซะหน่อยแต่เท้าฟิล์มไม่มีรองเท้านะทุกคนเดินยากเกินนี่ไงเหมือนไหมทุกคน tralalero tralala เดี๋ยวพอจะไปแก้กันแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดีกว่า โอ้โห โอ้ย เฮ้ย ทาลาเล่ทาลาล่าทุงทุงทุงส่งเป็นตัวคนละตัวเฮ้ เราจะกระโดดไปแกล้งน้องดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อน รองเท้าเปียกไม่ได้ ไป
โหทุกคนงั้นเราว่านะเราเนี่ยนอนเล่นกันดีกว่ากินเยลลี่จนอิ่มแล้วเนี่ยอืม
เหมือนไม่ใช่ปลาฉลามเลย ทาลาเลโอทาลาล่า ทาลาเลโอทาลาลา ทาลาเลทาลาลาเฮ้ยทาลาเล โอ้ทาลาลาโอ้โหเนี่ยเฮ้ย โฟกัสกำลังหลับนะทุกคนเราขโมยเฮ้ยเฮ้ยหลบกันหลบกันหลบกัน
อืม โอ๊ยทำไมมันเมื่อยขนาดเนี้ยเนี่ยทุกคนอืม
เฮ้ยอะไรหายไป นี่ทุกคนเราขโมยเยลลี่มาหมดแล้ว โฟกัสต้องตกใจแน่ๆเลยที่เยลลี่หายไป
อื มโอ๊ยเมื่อยมากเลยทุกคน กินเยลลี่หมดปากแล้วงั้นเราแกะถุงใหม่ดีกว่า อ้าวเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เยลลี่หายไปไหนหมดอะ เราจำได้ว่าเราวางไว้ข้างๆเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆแล้วมันจะหายไปได้ไงอะตกน้ำเหรอ เพราะว่าเราก็นอนนิ่งแล้วนะเพื่อนๆเยลลี่หายไปไหนอะ ตายแล้ว ลืมเฮ้ยแล้วน้ำสาดมาได้ไงเนี่ยอย่าบอกนะว่า ในสระว่ายน้ำบ้านเรา มีผีอะทุกคนเฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยน้ำมาทางนี้อีกแล้ว เฮ้ย แต่ในสระน้ำ ก็ไม่มีใคร เฮ้ย ดู มาจากไหนเนี่ยทุกคน
ทาลาเลโอทาลาลา ทาลาเลโอทาลาลา
เฮ้ย ทำไมเราได้ยินคนพูดคำว่าทาราเล่ทาราล่า พี่ฟิล์มเหรอเอ้ยไม่น่าใช่ เสียงเปลี่ยนด้วย ทุกคนนี่มันทาราล่า เฮ้ยโอ้น่ากลัวขนาดนี้
ทาลาเลโอทาลาลาเอ๊ะเอ๊ะ
ทาราเล่ทาราล่าบุกมาเลย เดี๋ยวเราไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ คนไม่ต้องห่วง เราไม่เอาตามันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยทาลาเลโอ๊ยทาลาเล
เฮ้ยนี่เพื่อนเราจะทาราเล่ทาราล่าเนี่ยเนี่ยครั้งนี้เราก็เป็นอะไรเนี่ยทุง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 โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ๊ย ทุ่งทุ่งทุ่ง วี เอส ทาลาเลทาลาลา
เฮ้ย
เลโอทาลาล่า
ทุกคนคือว่าไปเสียงตัวนี้มันคุ้นๆนะเนี่ยทุกคนแป๊บนึงนะเราว่าหมอไอ้เหงอพอแล้วเราว่านะเราลอง เปิดหน้ากากดูดีกว่าทุกคนดูซิวันนี้คือใคร เฮ้ยมาแล้วนะนี่
เฮ้ย ตึงแม้สิงโตไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
ไม่ใช่พี่ฟิล์มฟิล์มคือทาเลโอทาลาล่า
โอ้ยพี่ฟิล์ม
โฟกัส เล่นน้ำไม่ชวนฟิล์มแถมยังกินเยลลี่สบายใจเฉิบอย่างเงี้ยสิงโตเอาคืน
รู้ได้ไงว่ากินเยลลี่อย่าบอกนะว่าพี่ฟิล์มเป็นคนขโมยเยลลี่โฟกัสไปอะ
เฮ้ย ฟิล์มไม่ได้ขโมยเยลลี่นะเฮ้ย
โหพี่ฟิล์มนี่อีกแล้วนะตั้งแต่
ฟิล์มเปล่าขโมยนะ
โอ้ยตั้งแต่ทุงลุงทุงแล้ววะเนี่ยและอันนี้ตัวเลยนะ
ทาลาเลโอทาลาลา
โอ้ย จะแกล้งโฟกัสไปถึงไหนเนี่ยพี่ฟิล์ม
โอ้ยไม่แกล้งแล้วขึ้นดีกว่างอนโฟกัส
โอ้ไม่งานอ่ะเฮ้ยทุกคนเราว่านะคลิปหน้าเนี่ยเรานะมาเอาคืนพี่ฟิล์มมันดีกว่าเพื่อนคนไหนนะที่โฟกัสเนี่ยมาเอาคืนอะไรพี่ฟิล์ม
เฮ้ย โฟกัส
อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกได้นะทุกคนนี่กลัวอะไรแกล้งอะไรอีกอะมีอะไรอีก
ก่อนคลิปหน้าโฟกัสคลิปนี้อะทาลาเลโอทาลาล่าเยอะเลยเฮ้ยไปดีกว่า
ไหนอะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน